อันนี้หั่นให้เป็นวงกลมเสร็จแล้ว แล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ยครับ
ครีมสดครับ
อย่าบอกว่าจะเอามา
ปาดทับนะครับ
โอ้งั้นตามสบายเลยครับ เชิญเลยครับ ว้าว เห็นปริมาณของครีมแล้วขนลุกขนพองจริงๆนะครับเนี่ย มันเยอะมากๆเลยเทราดลงไปแล้ว
อร่อยนะครับ
ทีนี้ก็จะปาดทับแล้วครับ จุใจจริงๆ ต้องปาดกันจนเหนื่อยแน่นอนนะครับ
ปาดไปเรื่อยๆนะครับ
กว่าจะหมดก้อนเนี่ย โอ้โห โอ้ย สีสันน่ากินมากเลยอ่ะ โอ
ปาดไป้เรื่อยๆนะครับ
ทีนี้ก็มาที่ด้านข้างบ้างใช่ไหมครับเนี่ย แล้วคนก็จะไม่รู้ว่าข้างในเป็นมิลฟิลนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเนี่ย และปริมาณเท่าไหร่ครับผมอยากจะรู้จังเลย ข้างในเนี่ย
ประมาณ30 ลิตรมั้งครับ
ว้าว 30 ลิตรเฉลยเนี่ย
ครับ
เจ๋งมากเลย
และนี่ก็คือฐานมิลฟิลใหญ่ยักษ์ที่ใช้สตรอเบอรี่600 ลูก ส่วนทางด้านแชมเปี้ยนโยชิดะที่จะทำเค้กเป็นกรุงปารีส เค้กชิ้นที่สองของเขานั้น เขาใช้ช็อกโกแลตนมจากฝรั่งเศสผสมกับครีมสด เป็นช็อกโกแลตมูสข้นๆ และแน่นอนเขาจะใช้สตรอเบอรี่เบนิฮอปเปะด้วย
โอ้โอ้ครับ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 โทษครับโทษครับ
และที่จะผสมลงไปด้วยก็คือ ชาเออร์เกรย์
คือผมจะผสมชาเอิร์ลเกรย์ลงไปด้วยนะครับแล้วก็จะราดนมร้อนๆลงไปด้วย
เหรอครับ
เทคนิคนี้เขาเรียกว่า
ครับ
jumping ครับ
โอ้กลิ่นหอมฟุ้งเลย
ครับหอมมากครับ
โอ้หอมจริงๆโอ้
รสชาติหลักจะเป็นชาเออร์เกรย์ที่กลิ่นหอมละมุน
ว้าวกลิ่นหอมมากเลยครับ กลิ่นหอมละมุนของชาเออร์เกรย์ อุ้ยน้ำลายไหล
และสิ่งที่เขาจะนำมาประกอบกับชาเออร์เกรย์นั้น
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมจะทำบลูเร่ชาที่เข้ากับสตรอเบอรี่เลยล่ะครับ นี่ครับ
ทุกอย่างเขาคำนวณให้รสชาติเข้ากับสตรอเบอรี่เบนิโฮปเปะสตรอเบอรี่เบนิโฮปเปะถูกนำมาวางเรียงในช็อกโกแลตมูส นอกจากนั้นเขาก็ยังนำบลูเร่ชามาใส่ในช็อกโกแลตมูสอีกด้วย และจากนั้นเขาก็นำบิสคิวโนวาเซตที่อบไว้มาวางทับลงไป ได้ออกมาเป็นช็อกโกแลตมูสแช่เย็น สตรอเบอรี่เบนิโฮเปะแช่อยู่ในช็อกโกแลตมูสรสหอมหวาน ทีนี้ก็ถึงเวลาแต่งหน้าเค้กกันแล้ว เขานำตังเมมาโชว์เทคนิคชั้นเยี่ยม นำมาบีบลงบนถาด ให้เป็นรูปทรงตามที่ตั้งเอาไว้ เพื่อแต่งเติมสีสันของกรุงปารีส มาดูเค้กอย่างที่สองของโคมัสึผู้ที่จะมาล้มแชมป์ในวันนี้
อันนี้ก็เป็นเค้กที่ขึ้นชื่อที่สุดของร้านมูลมากิโนะเลยนะครับ
ครีมชีสเนื้อเข้มข้นจากฝรั่งเศส ผสมกับครีมสดปริมาณจุใจ
เนื้อเนียนนุ่มสวยมากเลย โอ้นี่อะไรครับ
ชีสเค้กครับ
ชีสเค้กเหรอ
ครับ
โอ้สวยมากเลยครับ โอ้
เป็นชีสเค้กที่ขึ้นชื่อของร้านผมเลยครับ
โอ้
เลยอยากจะเอามาทำในวันนี้ครับ
โคมัสึจะทำชีสเค้กที่ขึ้นชื่อของร้าน เพื่อทำเป็นผลงานชิ้นเอกในวันนี้ และการใช้น้ำในการอบก็เป็นเคล็ดลับของเขานั่นเอง
คือเราจะอบแบบนึ่งนะครับ จะทำให้ เนื้อขึ้นฟูเลยครับ
นำเข้าอบนาน 30 นาที การอบแบบนึ่งจะทำให้เนื้อเค้กนุ่มฟู และเมื่อได้ชีสเค้กออกมาแล้ว ก็นำเนื้อมะม่วงสุกมาวางเรียง
โอ้โห
มะม่วงมามะม่วง
สวยงามอ่ะเนี่ย
นี่แหละค่ะมะม่วงสุกมาวางเรียงแบบนี้นะคะ
โอ้ยน่ากิน น่ากินจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้
แล้วก็ปาดด้วยครีมสดอย่างจุใจแล้วก็ม้วน ได้ออกมาเป็น ชีสโรลเค้กสอดไส้มะม่วงสุกชุ่มฉ่ำน่ารับประทาน แต่ทว่าเขานำชีสเค้กสวยๆที่อุตส่าห์ทำไว้มาใส่ในแป้งทรงครึ่งวงกลม แถมยังโปะด้วยครีมและเนื้อมะม่วงสุกจนมิด แบบนี้
ว้าว อะไรอีกเนี่ยผมเดาไม่ออกเลยนะเนี่ย
พอได้รูปโดมออกมาก็เคลือบด้วยครีม แล้วก็บีบครีม แต่งหน้าเค้กตามความถนัด
สุดยอดเลยครับ นี่ไง นี่แหละเทคนิคที่คุณโคมัตสึช่ำชอง เยี่ยมจริงๆ
ขอบคุณครับ
เขาจะแต่งหน้าเค้กเป็นรูปอะไร
ผมทำโดมเป็นลูกโลกแบบผ่าครึ่งนะครับ
แล้วก็มาถึงการตกแต่ง เขานำแป้งขนมปังมาปั้นเป็นตัวเอกของผลงานนี้
โอ้โหละเอียดจริงๆนะเนี่ย สุดยอด
และนี่ก็คือเหล่าซานต้า ที่ทำขึ้นจากแป้งขนมปัง เหลือเวลาการแข่งขันอีก1 ชั่วโมง
เอาค่อยๆยกไป
พ่อครัวทั้งสองและทีมงานกำลังค่อยลำเลียงนำเค้กแสนสวยมาวางเรียงบนโต๊ะ โคมัสึผู้ท้าชิง และแชมเปี้ยนโยชิดะ จะทำเค้กคริสต์มาสได้อลังการขนาดไหน